บรรยากาศหลังจากจังหันแล้วนะ วันพระ ครูบาอาจารย์อนุญาตเนาะ หมิ่นสะเดานะครับ มันสิร่วงเพิ่นว่า ครูบาอาจารย์เมตตาให้หมิ่นไปกินเฮือนเพิ่นว่านะครับเนาะ ตัวนี้ก็ต้องขอเพิ่นก่อนเด้ครับ คันเพิ่น <laughs> บ่ได้อนุญาตให้เนาะนะครับ ตัวนี้เพิ่น ครูบาอาจารย์อนุญาตให้แล้วนะครับ ต้นอยู่ในวัดนะครับเนาะ นะครับ ว่าจะร่วงทิ้งเปล่าๆ มันหลายนะครับเนาะ นี่ สะเดานะครับ ต้นนี้มันสิออกบ่ขมแฮง มันสิออกฝาดๆ นะครับ แซ่บนะครับเนาะ รสชาติเคยกินอยู่ครับนี่ บางคนก็เอาไปนอกน้ำแข็ง นอกอันนี้ไว้เนาะ ต้มนอกไว้ เดี๋ยวก็สิเบิดฤดูแล้วนะครับ บ่ได้กินแล้วนะครับ เฟื่องฟ้ากำลังเก็บกับป้านาลีนะครับเนาะ นี่บรรยากาศ หมิ่นกระเดานะครับ ต้นสะเดานะครับ โอ้ ผักพื้นถิ่นนะครับนี่ มีเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ บ่ได้มีกันทุกหม่องเด้ นี่ก็ฤดูสะเดาแล้วนี่ น้ำพริก น้ำปลาหวาน แจ่วป่น แจ่วลาบ นี่ลาบเป็ด ป่นปลาข่อ ป่นปลาดุกนะครับ แบบบ้านเฮานะ นี่บรรยากาศนะครับ นี่สะเดานะครับ นี่ มื้อนี้บ่ได้ ปีนี้บ่ทันได้ถ่ายคลิปเก็บสะเดาอยู่ครับ นี่ปีได้มีโอกาสได้เห็นแต่ต้นมัน แต่ว่ามื้อนี้โอกาสดี โอ้ งามนะครับ ได้หมิ่นกระเดาไปกินนะครับเนาะ นี่ อุ้ย ลาบเป็ดเนาะ ลาบเนื้อก็ใครมักอีหลีป่นปลา
ขมบ่
บ่ค่อยขมต้นนี้ เคยอยู่ บรรยากาศนะครับ ร่มรื่น ร่มรื่นนะครับ นี่สะเดา
ขมอยู่เด้อล่ะ
ขมบ่ <laughs> ขมอยู่พุ่นนะ เอาไปนอกน้ำ แต่ว่ามันบ่ขมแฮงอยู่ต้นนี้ เคยกินอยู่ โอ้ นะครับ ผู้เพิ่นหาไปขายก็มีได้อยู่บางในทุ่งนาเนาะ นะครับ ในทุ่งนานะ คนรับซื้อก็มีนะครับ ในโต๊ะตลาดอุทุมพรพิสัยอะนะครับ แต่ก่อนนี่เฟื่องฟูแฮงเลย หาผักกะเดาขายยามเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ยามเกี่ยวข้าวนะครับ เพิ่นหารายได้เนาะ แต่ก่อน นี่ก็มันมีแต่คนรุ่นเก่าแล้วหาแบบนี้ ผักสะเดาเนาะนะครับ ปีนป่ายแล้วก็หมิ่นนะครับ ต้นไม้ที่เกิดเองนะครับ ในไฮ่นาหลายบ้านเฮานะครับ เจ้าของเพิ่นก็บ่หวงดอกในนาเนาะ แต่ว่าในวัดนี่ต้องขอเด้ครับ อิหยังก็ซ่างในวัดนี่ต้องขออนุญาตนะครับเนาะ ตามผมได้ยินได้ฟังมานะครับเนาะ เอา สะเดา เฟืองกินสดๆเลยขมอยู่พุ่นนะโอ้ก็เอาไปลวกแหน่หน่อยหนึงนะครับ แต่ว่าบางต้นนี่กินสดได้แบบบ่ต้องลวกก็ได้เพิ่นว่า
นี่ยอดอ่อนดี
โอ้ยเป็นตะกินแห้ง แต่มักแห้งป่นปลาดุกเด้อกับก้อยปลาคอ
เนาะ ต้องไปซื้อปลาดุกมาป่น
ก้อยแต่ปลาดุกนาสิดีเด้อันบอกถึงว่าความแซ่บนะ มันสิหอม
กินก็มันเข้ากันดีกับลาบปลาดุกอีกนำ
เข้ากันดี ลาบปลาดุกกับเขาเออนั่นน่ะของแนวมันเลยนั่น เป็นมันช่วยมีประโยชน์ทางร่างกายหลายเลยไปเบิ่งใน Google ก็ได้เนาะคันไผต้องการประโยชน์เนาะครับ ก็คุณค่าทางอาหารของสะเดา อากาศหนาวเนี่ยครับเสาร์นี้นะครับนี่ก็สายแล้วล่ะ10โมงกว่า11โมงแล้วแม่ตอนนี้ นะครับ ก่อนกลับบ้าน มาจังหัน บรรยากาศดีๆนะครับกับ สะเดาป่านะครับ